เราเรามาดู flowchart การทำงานของโปรแกรมหลอดไฟ แอล อี ดี กระพริบกันนะครับ ในส่วนการทำงานหลักของโปรแกรมเราก็จะทำการเรียกฟังก์ชัน Setup ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะทำการเรียกฟังก์ชัน Loop ในส่วนของฟังก์ชัน Setup นะครับเราก็จะทำการเซตขาดิจิตอลที่ สิบสาม ให้เป็น Output แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชัน Loop ครับ แล้วก็จะทำการสั่งงานขาดิจิตอลที่ สิบสาม ให้ให้ออก logic หนึ่ง แล้วก็ทำการ delay หนึ่ง วินาที หลังจากนั้นเราก็จะทำการสั่งงานขาดิจิตอลที่ สิบสาม ให้เป็น logic ศูนย์ แล้วก็จะทำการ delay อีก หนึ่ง วินาที เมื่อจบการทำงานแล้วโปรแกรมก็จะเริ่มกลับไปเริ่มต้นสั่งงานขาดิจิตอลที่ สิบสาม ใหม่ อย่างนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆครับ